La-di-da-di-da, la-di-da-di-dee. Suddenly you call my name and I lose my brain and I float up to the moon.
เอาบีมาแก้ทางได้นะ เวลามัน ulti อะเราก็
I cannot save.
F F F เนี่ยรีบเก็บ
พิมพ์ไม่ต้องเขา ติดเอฟหรือเปล่าถ้าคุณเหรอเนี่ย
แอบไปย่อมแก่
เออ
เฮ้ย
One dead. Enemy spotted A. Train hard.
One enemy remaining.
ไอ้อยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลังเอาไปเอาไปเลย อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
ไว้โจ
นาย
อ๋อหลังนะ เล่นสเปกเตอร์กูไปแล้ว
วางวางได้วางได้ วาง
ซ้ายบนมันอ่ะ
ใช่ไหม
พลิกดูดิมันมันวิ่งมายิงเลยอะ
ซีทีมา
ไปกับเพื่อน
ยังไม่กดเลย
โอเค
เออไอ้
ฟังวันนี้กูจะหิว เอาไป กูช่วยชีวิตมึงไว้เพื่อน
Now I know how annoying my
ใส่ว่าสิบ่ทิมกัน เฮ้ยมันมันวิ่งมันวิ่งมันวิ่ง
Bomb buddy out.
Tower tower ตัว
Spike down.
แอตตา
Spike down B.
เอาสกิลลงดิ
I see meat. <laughs> Yeah, boy.
One enemy remaining.
โอ้โห โอ้ อย่า
ไอ้ยาเอาดี
อย่ามันยามโต แล้วไปยืนซ้อนกันทำไมวะเมื่อกี้พวกนั้น
อยู่อยู่ มัน มันไปแล้ว
อ๋อฟักดูแลตัวเองดีๆนะ เฮ้ย
จะตายกู
<laughs>
ลุย
โน่นโน่น
โอ้กูรอดได้ไงวะ
มีคนอยู่เนี่ย ไอ้เหี้ย
โอ
โอ้ย
้
สวยสวยสวย
One enemy remaining. Team Ace.
อยู่ให้
มากูกูมีชูเพื่อน
ปาดเลยโจแลนปาดเลย
ใจเย็น
อยู่ไปแล้ว
ไปครับ
โดนน็อกแล้ว บอย
แตก
ด้านบนมันขึ้นวอล
นะ
ตายยังตายยัง
You are divided.
มันแบ่งประเทศวะ
สวยครับ
Jerk chicken. Jerk it. That into your meat. Give your meat a good old rub. That's it. Nice and hot. Hot and spicy meat. <laughs> Yeah, boy.
ไอ้ เหี้ยอยู่ข้าง
One enemy remaining.
ถามจริง
แบ่งประเทศเรา ทำให้เพื่อนดูแย่
Team Ace.
อย่างนี้ก็ไม่เอานะ เมื่อกี้มันแบ่งแล้วไอ้บักนั้นบ่เห็นฝากกูยังอ่อมหลังมันไปเลยกูน่าจะมีฟันเนาะอู้ ฮ่าฮ่าฮ่า
Welcome to my world.
เรียบร้อย
ฝากกระทึงด้วยระวัง
เอตายสอง เอามาลงได้ปะ
เรียบโจกินเรียบ
ใจเย็น
โจเคียมาใส่
Enemy down.
One enemy remaining.
เฮ้ยมีอยู่ข้างในอยู่ข้างใน ตอน
โอ้
Last round in the half.
โจขอชีวิต
อยู่ไหน
หมดไปว่าเดมองนั้นมีคนหลาย <laughs> โจบวก
One enemy remaining.
โจสู้เขาโจไทย
Your duty is not over.
เกือบแล้ว
เจ็ดเอ
ใช่เหรอ กระสุนไม่พอ
แต่มันขึ้นยังไงวะตรงนี้
ตาจะบอด
Reloading. Spike down A. Be remaining.
จะรู้ไม่ได้อยู่
อย่ารู้มันไปนู่น
วางเลยวางเลย
โจว่างโจ โจบอก
เฮ้ย ไอ้เหี้ยเอ้ย โอ้
ว่าจะทำอะไร ทำอะไร
กูจะทำเล่นตอนแรกไอ้เหี้ย
thirty seconds left.
ก็บอกว่าให้วางสไปร์โถ บีป่ะ
โอ้โห
โอ้โหคืออะไรอ่ะโอ้โหคืออะไรอ่ะ
เยอะ
รู้ไหมอ่ะ เฮ้ย
ไปเป้า
หมดไปเป้าเฮ้ย
ไม่เล่นแล้วไม่เล่นแล้วเล่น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 
One enemy remaining.
ไปเป้าโจ
Spike down B. Flawless.
เฮ้ยหมดไปเป้า
I am
หมดไปเป้า
No charges.
Match point.
จะเล่นออฟว่ะใครมีเงินซื้อออฟให้หน่อย
เอาเอาเอาไปเลยจ้า
Weapon here.
น่าจบตอนนี้น่าจะไปพักเหรอ ไปสาม
แล้วแต่ครับ
โอ้
ท่านว่าไง
เพิ่งตาแรกเอง
โอเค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 
ใจอ่อนจัง
กูยิ
Eliminated.
ขาลังขาลัง โยรุอยู่ตรงบีเมน โอ้ผิดไอเคโอเคโอ
เจเซ เซอยู่ตรงนี้
เจเนี่ย ไม่โดน
เฮ้ย
วิ
ทำไมมันวิ่งอย่างนั้นวะแต่มันวิ่งแบบตลกมากเลย
เฮ้ย แล้วทำไมแล้ว เอ้าอะไร
One enemy remaining.
ปล่อยให้มันเดินเข้าไปได้
Spike down B.
เอา
อ้าว
Defenders win. Team Ace. Is the ready?
ขอบคุณที่ดูจนจบนะครับ คลิปนี้ก็ได้จบลงไปนะครับผม ถ้าทุกคนคิดเห็นยังไงสามารถพูดคุยกันได้อย่างเป็นกันเองนะครับ ใต้คอมเมนต์นี้เลยนะครับ สามารถบอกคอนเทนต์หรืออยากให้ทำเกมอะไร ก็บอกมาเลยนะครับ ขอบคุณครับที่ติดตามกันมาจะครบหนึ่งปีแล้วนะฮะหลอดไปกาฮะ ลาไปก่อน บ๊ายบาย